ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีธนูประจำวันที่ 16 เมษายนพุทธศักราช 2567 ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยคอนเทนต์นี้ก็จะเป็นเรื่องของการเอาวิชาโหราศาสตร์ที่ดวงดาวเดินจริงนะครับดาวเนี่ยเดินไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนก็ว่ากันไปนะแต่เราจะใช้ไพ่เทพฮินดูเนี่ยมาช่วยขยายว่าสิ่งไหนดีทำยังไงให้ดียิ่งขึ้นนะครับแล้วถ้าเกิดสิ่งไหนเสียทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบาเนาะอันนี้ก็จะเน้นในเรื่องของพฤติกรรมการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนะครับส่วนไพ่โหราศาสตร์ก็จะเป็นเรื่องของการแก้เคล็ดต่างๆเอามาย้ำอีกทีหนึ่งว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยจะหนักจะเบายังไงนะครับแล้วก็แก้ด้วยพิธีกรรมหรือมนต์คาถาต่างๆเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะฮะชาวราศีธนูก็นะครับจะมีดาวประจำตัวนะฮะก็คือดาวพฤหัสบดีเราจะเรียกว่าตนุตนุคือตัวเราอยู่ในภพไหนเรือนไหนก็จะเป็นการบอกเรื่องราวว่าในช่วงของเดือนนั้นนะเราเจออะไรยังไงบ้างเนาะถ้าในพื้นดวงเดิมสำหรับคนที่เคยผูกดวงด้วยวันเดือนปี เวลาเกิดจังหวัดเกิดเนี่ยเราจะ <clears throat> รู้นะ ว่าเรามีดาวอะไรตั้งรับตัวนั้นแหละถ้าเป็นดาวดีก็ให้คุณถ้าดาวไม่ดีก็จะยุ่งยุ่งวุ่นนะครับอีกภพเรือนหนึ่งก็เป็นเรือนหลักทรัพย์บ้านรถที่ดินครอบครัวความอุ่นในบ้านความอุ่นในครอบครัวนะครับก็ต้องบอกว่า1ถึง29ก็ยังคงดีอยู่นะครับนะเรายังคงอยู่ในราศีเมษเราเรียกว่าตนุอยู่ในเรื่องของพุทธะก็ยังเป็นช่วงที่เสาะแสวงหาความท้าทายต่างๆนะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นกับวิถีชีวิตเรานะและทำไปเนี่ยก็ถือว่าดีได้รับโอกาสต่างๆเพราะว่าดาวพฤหัสตำแหน่งนี้ได้ตำแหน่งราชาโชคนะแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยวันที่30เมษายนเนี่ยย้ายไปพฤษภแล้วเนี่ยอันเนี้ยเขาเรียกเป็นบททดสอบแห่งชีวิตและเดี๋ยวจะเข้าเรือนอลิที่แปลว่าอุปสรรคแล้วนะแต่ก่อนจะไปตรงนั้น เอาตรงนี้ก่อน นะก็ถือว่าตัวเราเองอยู่ในจุดที่มีไอเดียจินตนาการดีเด่นในเรื่องของการปกครองและก็เริ่มทำสิ่งต่างๆนะครับรวมทั้งอีกภพเรือนหนึ่งด้วยนะครับเวลาพันธุวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของปุตตะก็จะเป็นในเรื่องราวของนะครับหลักทรัพย์นะเก็งกำไรได้ซื้อมาขายไปได้นะครับหรือมีสมาชิกใหม่ในครอบครัวได้เช่นตั้งครรภ์มีบุตรอะไรอย่างนี้นะก็ถือว่าโอเคไม่ได้เสียหายอะไรเนาะยังคงดีอยู่นะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่เนี่ย จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะได้ไพ่วราหะนะครับสิ่งที่คิดสิ่งที่ทำนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราคิด ถูกและดีแล้วนะกำลังจะได้รับผลตอบแทนเนาะ สิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นกับเรานะเพราะไพ่วราหะเนี่ยท่านเหน็ดเหนื่อยมากจากการไปค้นหาคัมภีร์ นะถึง3โลกเลยนะไม่ว่าจะเป็นโลกสวรรค์โลกบาดาล นะครับรวมทั้งโลกมนุษย์นะจนท้ายที่สุดท่านก็หาเจอก็เปรียบเสมือนตัวเราเองเนี่ยเวลาจะทำอะไรยังไงก็สุดแท้แต่นะมันอาจจะยากลำบากช่วงแรกๆนะครับแต่พอช่วงหลังแล้วเนี่ยนะครับมันออกดอกออกผลส่งผลให้เรามีองค์ความรู้มีทักษะต่างๆเนาะก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับชาวราศีนะครับธนูนะครับการที่ได้ไพ่ใบนี้นะก็ตอบโจทย์กับนะครับไพ่คำว่าปุตตะพอดีเลยที่แปลว่าสิ่งใหม่ๆนะครับเกิดขึ้นกับเราเนาะก็ถือว่าดีนะเดี๋ยวเรามาดูนะครับนะไพ่โหราศาสตร์จะย้ำอะไรอีกนะครับ ก็ได้ไพ่นะครับ อังคารศุกร์นะเพราะศุกร์ปากหวานอังคารรับเอานะครับไพ่ใบนี้ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะครับเป็นไพ่ที่ เขาเรียกมีความขยันนะฮะหาความสุขให้ตัวเองขยันหาสิ่งดีๆให้กับตัวเองอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความสำเร็จ นะครับในสิ่งที่ตัวเราเองคิดที่จะทำอยู่ณปัจจุบันนะไพ่ก็มาเสริมนะครับถ้าเกิดว่าท่านใดมีโอกาสที่จะหาความก้าวหน้าให้กับตัวเองนะแล้วถ้าเกิดมีเวลาว่างนะครับก็พยายามหมั่นสวดคาถามหาจักรพรรดินิดนึง นะครับ คาถามหาจักรพรรดินี่เป็น คาถาที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับจะเสริมให้เราเองมีความเจริญก้าวหน้ารอบด้านนะถ้ามีโอกาสก็ลองสวดดูนะครับนะจะทำให้ตัวเราเองมีแต่ความสำเร็จนะครับก็ถือว่าดีนะ นะครับต่อไปนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนิดนึง ดาวพระอาทิตย์ท่านเป็นดาวความสำเร็จก็ต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับเป็นดาวเจ้าเรือนภพสุภะที่แปลว่าความเจริญก้าวหน้าความเจริญก้าวหน้าไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนบ่งบอกถึงความสำเร็จนะครับ กับเรานะแน่นอนครับในช่วงของวันที่13ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับเวลา 22:18 น.ความสำเร็จไปอยู่ในภพของปุตตะนะแล้วก็ถึงตัวเราด้วยอย่างนี้นะครับนั่นก็หมายความว่าชาวราศีธนูเนี่ยจะประสบผลสำเร็จนะครับในลักษณะต่างๆไม่ว่าคุณจะคิดจะทำ นะครับหรือขอความอนุเคราะห์ขอความช่วยเหลือใคร ความสำเร็จเนี่ยมีให้คุณนะครับ สุภะยังหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ให้โอกาสคุณนะครับว่าคุณจะทำอะไรนะให้โอกาสในเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวให้โอกาสในเรื่องของทุนการศึกษาบุคคลนะครับหรือไปดูงานอะไรต่างๆนะก็ถือว่าเป็นจากที่จังหวะที่ดีนะสำหรับชาวราศีธนูนะอันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับดาวพระอาทิตย์ให้คุณกับดวงชะตาเดี๋ยวเราดูซิในเมื่อเรามีโอกาสแล้วเนี่ยไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไง นะครับเขาเรียกไพ่ไหลตามน้ำเนาะนะโอกาสมาถ้าเราทำได้ก็ต้องรับไว้นะไม่ใช่ว่า ไม่รับเพราะว่า เกรงใจคนอื่นอย่างนี้ไม่ได้นะแล้วบางทีโอกาสมาปุ๊บไปเห็นใจเพื่อนเฮ้ยเพื่อนก็แข่งมาด้วยกันอย่างงู้นอย่างนี้ นะก็เลยแบบเห็นใจเพื่อนตัวเองก็สละสิทธิ์อย่างนี้ไม่ได้นะครับโอกาสมาแล้วนะครับทำอะไรได้เราก็ทำนะครับเพราะว่าเดี๋ยว ดาวย้ายเข้าไปในราศีพฤษภเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของปัญหาและอุปสรรคแล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่เรามีโอกาสเราก็ทำนะแต่ต้องทำได้นะเราต้องทำได้เราต้องมั่นใจนะไม่ใช่ว่าทำไม่ได้แล้วก็รับไปก่อนอย่างนี้ไม่ได้นะอันนี้เจ็บหนักนะครับไพ่ใบนี้นะครับเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงนะครับการตามใจนะครับหรือการสร้างความประทับใจหรือไหลตามน้ำนะใครว่าดีเราก็ว่าตามอะไรประมาณนี้นะเขาเรียกไม่ขัดกระแสไม่ขัดกระแสคนนะครับก็จะทำให้เราเองเจริญก้าวหน้านะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่โหราศาสตร์เสริมยังไงบ้าง นะครับ ก็ถือว่าเป็นไพ่ดีนะดาวพระอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นไพ่พระเคราะห์วงในเนาะ ไพ่พระเคราะห์วงในนะครับก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะสนิทสนมกันพอสมควรเพราะว่าอาทิตย์พุธศุกร์ห่างกันไม่เกิน1ราศีอยู่แล้วเวลาไปไหนก็จะไปด้วยกันการที่เราได้พระเคราะห์วงในก็ถือว่าเป็นนะครับจังหวัดที่ดีในเรื่องของความสนิทสนมในเรื่องของโอกาสต่างๆนั่นหมายถึงว่าถ้าเรามีโอกาสที่จะทำอะไรยังไงก็สุดแท้แต่ก็พยายามทำให้เต็มที่และความสำเร็จของคุณก็นะครับจะเกิดขึ้นนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับนะไปติดต่องานหรือไปอะไรงานก็หาโอกาสท่องคาถาณเมตตามหานิยมหน่อยนะครับคาถาสาริกาลิ้นทองนะหรือจะเจรจาคำพูดคำจาอะไรยังไงก็อาจจะใช้น้ำมันว่านกระตุกทรัพย์นะครับของผมด้านข้างนี้ <laughs> นะครับนะวนริมฝีปากสักหนึ่งรอบนะครับแล้วก็ไปทำการเจรจาค้าขายดีนักแลนะครับนะอ่ะนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะฮะเรามาดูนะครับ ดาว พระอังคารกันนิดหนึ่งนะดาวพระอังคารเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีพิจิกเนี่ยอันนี้เป็นภพไม่ดีเนาะ เราจะเรียกภพวินาศที่แปลว่าความเสียหายขาดทุนล้มละลายผิดหวังนะอีกภพเรือนหนึ่งในราศีเมษนะเราจะเรียกว่าภพปุตตะนะที่แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาไอเดียจินตนาการไปอยู่ไหนก็ไปอยู่ในภพดีเรือนดีไปอยู่ในราศีมีนและเป็นอนุเกษตรสลับเรือนด้วยนะเพราะเขาแลกบ้านกันอังคารเนี่ยเป็นเจ้าบ้านราศีเมษส่วนพฤหัสเป็นเจ้าบ้านราศีมีนนะก็อยู่ตรงนี้ถึงวันที่29เลยสลับเป็นอนุเกษตรกันประมาณนี้นะ โอเคนะครับเรามาดูนะครับการที่ดาวเจ้าเรือนปุตตะ นะไปสถิตอยู่ในเรือนของพันธุนั่นก็หมายความว่าตัวเราเองนะฮะจะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของความสนิทสนม นะครับแล้วก็มีอะไรนะ พรสวรรค์นะครับในเรื่องของการปกครองบุตรบริวารในช่วงนี้เพราะคำว่านะครับปุตตะคือลูกลูกน้องนะครับใส่ใจงานที่เรามอบหมายให้พันธุก็คือหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์นะครับความรับผิดชอบต่างๆเนาะจะเป็นช่วงที่เราสามารถสั่งการบุตรหลานลูกหลานให้ทำตามในสิ่งที่เราปรารถนาได้อย่างดีนะอันนี้ก็ถือว่าดีถือว่ายินดีด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดท่านใดมีดาวพระอังคารปีนี้เป็นกาลกินีจรนะครับดาวเจ้าเรือนวินาศไปพันธุเนี่ยนะครับก็ระมัดระวังคนมาเบียดเบียนนะครับหลักทรัพย์ของเราต่างๆหรือมีเรื่องยุ่งวุ่นนะครับกับองค์กรบริษัทของเรานะครับทำให้เรามีปัญหานะครับหรืออาจจะเป็นในลักษณะของ สุขภาพนะครับของคนที่บ้านนะครับคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องวงศาคณาญาติมีเรื่องให้เรา ต้องหงุดหงิดใจถ้าเป็นกาลกินีนะค่อนข้างจะยุ่งกับเรื่องครอบครัวพอสมควรนะครับแต่ถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีถือว่าดีมากนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับไพ่เทพฮินดูจะเสริมเรื่องนี้ยังไง นะไพ่พระพิฆเนศนะครับก็ถือว่าเรื่องอะไรก็เกิดขึ้นก็สุดแท้แต่นะก็จะเกิดความสำเร็จนะครับถ้าเกิดคุณมีโครงการมีโปรเจกต์หรือจะหาโอกาสทำอะไรยังไงก็สุดแท้แต่นะครับคุณมีโอกาสที่จะสำเร็จนะครับองค์พระพิฆเนศเป็นเทพเจ้าแห่ง ความสำเร็จนั่นก็หมายความว่านะครับท่านใดอยากจะสำเร็จอะไรเงี้ยก็ขอให้นะครับตั้งใจเต็มที่คุณก็มีโอกาสที่จะสำเร็จการที่ดาวเจ้าเรือนปุตตะไปสถิตอยู่ในเรือนของพันธุเนี่ยนะครับแล้วได้องค์พระพิฆเนศเนี่ยนั่นหมายถึงว่าสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณทำการบริหารจัดการการเก็งกำไรหรืออะไรเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะสำเร็จค่อนข้างจะสูงเลยแล้วถ้าเกิดท่านใดมีสายญาณองค์พระพิฆเนศนะครับก็สามารถสวดบูชาขอพรท่านได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่โหราศาสตร์นะครับจะย้ำเกี่ยวเรื่องอะไรเข้าไปอีกนะได้ไพ่นะครับ พระจันทร์กับพระเกศนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีเป็นไพ่แห่งความใส่ใจเนาะนะครับถ้าเกิดคุณจะเก็งกำไรจะค้าจะขายจะอะไรยังไงก็แล้วแต่ นะครับเน้นในเรื่องของ ความใส่ใจหน่อย นะแล้วคุณจะสำเร็จบางทีนะครับอาจจะติดต่อซื้อขายกันอะไรเงี้ยอาจจะมีน้ำใจซื้อ กาแฟให้หน่อยหรือเลี้ยงข้าวมื้อนึงหรืออะไรเงี้ยสร้างความประทับใจหน่อยนะครับคุณก็มีโอกาสที่จะสำเร็จคือเราเข้าไปนั่งในใจเขาได้เมื่อไหร่เนี่ยนะครับอะไรอะไรมันก็จะง่ายไปหมดแต่ถ้าเกิดว่า มาแบบตัวใครตัวมันออกแนวเคี้ยวๆหน่อยมันก็จะติดต่อยากเนาะนะครับก็มันเป็นเรื่องของน้ำใจนี่แหละนะครับนะเป็นเรื่องของน้ำใจนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดนะครับว่างก็อาจจะ สวดคาถานะครับนะเมตตามหานิยมหน่อยนะครับพวกคาถาสาริกาลิ้นทองอะไรประมาณนี้นะเวลาเจรจาการค้าขายอะไรประมาณนี้ก็ว่ากันไปนะครับก็จะส่งผลให้เราเองประสบผลสำเร็จนะเกี่ยวกับเรื่องที่เราปรารถนาได้นะครับเอาละนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะเรามาดู ดาวพระพุธกันนิดหนึ่งนะครับ ดาวพระพุธท่านเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ครองผู้ที่มีปฏิสัมพันธ์นะครับอยู่ในราศีเมถุนเนี่ย เราหรือคู่รักก็ได้หรือแฟนก็ได้นะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนการงานนะฮะเราจะเรียกว่ากัมมะ กัมมะก็แปลว่าวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตนะครับความรับผิดชอบต่างๆเนาะก็ต้องบอกว่าอยู่ในภพดีเรือนดีนะครับการที่ดาวเจ้าเรือนกัมมะนะครับไปสถิตอยู่ในราศีมีนเนี่ยเขาเรียกว่ากัมมะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของ นะครับพันธุเนี่ยนะครับเราจะใส่ใจเกี่ยวเรื่องของการงานและร่วมมือกับคนอื่นในลักษณะต่างๆได้ดี นะครับและเราเองก็สามารถจะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของไอเดียจินตนาการการปกครองการสั่งการอะไรต่างๆถือว่าดีหมดนะครับไม่ได้เสียหายอะไรนะครับคนตกงานก็มีเกณฑ์นะครับที่จะได้งานเนาะอีกภพเรือนหนึ่งมาจากคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ครองนะครับปัตตนินะครับปัตตนิวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของพันธุนะครับก็ช่วงนี้เราก็สามารถที่จะร่วมงานกับเพื่อนร่วมงานในลักษณะต่างๆได้นะครับนะหรือเราค่อนข้างที่จะนะครับ มีความสุขดีในช่วงนี้ นะครับเกี่ยวเรื่องของการสนับสนุน support ช่วยเหลือซึ่งกันและกันในองค์กรในบริษัทเนาะนะครับถ้าเกิดในพื้นดวงเราไม่ได้มีดาวศัตรูตั้งรับหรือสัมพันธ์การกินีนะจะเป็นประมาณนี้แต่ถ้าเกิดว่ามีการกินีเข้ามาเกี่ยวข้องอันนึงมันก็อาจจะยุ่งวุ่นได้นะครับนะสำหรับเรื่องของความรักนะครับการที่ดาวเจ้าเรือนปัตตนินะไปอยู่ในเรือนพันธุก็จะเป็นช่วงที่อาจจะมีคนที่บ้านญาติพี่น้องอาจจะแนะนำคู่ครองให้รู้จัก ทำความรู้จักนะอาจจะมีการดองกันหรืออะไรกันก็ว่ากันไปนะครับหรืออาจจะถามเรื่องส่วนตัวเราหน่อยช่วงนี้ว่า เป็นไงมีแฟนหรือยังนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้นะครับก็หรือบางคนก็เปิดตัวนะครับคู่ครองให้ที่บ้านรู้นะครับก็ไม่ได้เสียหายอะไรอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเรื่องความรัก นะครับเรื่องการงานนะครับไพ่จะเสริมยังไงให้ปังกว่าเดิมนะครับนะก็ต้องบอกว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ออกดอกออกผลนะครับนะปลูกมะม่วงได้มะม่วงปลูกขนุนได้ขนุนปลูกทุเรียนได้ทุเรียนคุณทำเหตุปัจจัยอะไรไว้นะครับก็จะถึงเวลาแล้วที่คุณจะสำเร็จนะครับถ้าเกี่ยวเรื่องของการงานนั่นก็หมายว่าที่คุณไป สัมภาษณ์นะหรือไปสมัครงานก็มีแนวโน้มที่จะได้ นะครับนะหรือเรื่องของความรักนะครับคุณอาจจะอยู่ในช่วงที่ขอความรักนะคุณก็อาจจะได้รับการตอบรับอะไรต่างๆนะคือถ้าทำเหตุปัจจัยดีนะครับคุณก็มีโอกาสที่จะสำเร็จนะคำว่าเหตุปัจจัยดีนั่นหมายถึงว่าทำในสิ่งที่นะครับเขาถูกใจ <laughs> ทำเหตุปัจจัยดีเขาชอบอะไรเราก็ทำตามที่เขาชอบนั่นแหละนะคุณก็อาจจะได้ใจนะครับอะไรประมาณนี้เขาเรียกทำเหตุปัจจัยถูกต้องนะครับช่วยเหลือกันก็จะประสบความสำเร็จได้นะครับอย่างดีเยี่ยมนะครับเอาละต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่โหราศาสตร์เนี่ยท่านจะเสริมยังไงเข้าไปอีก นะครับได้ไพ่พระอาทิตย์นะครับไพ่พระอาทิตย์เนี่ยเป็นไพ่เกียรตินะครับนะเป็นไพ่เกียรติยศเป็นไพ่ ชื่อเสียง นะครับถ้าเกิดตัวของคุณเองเป็นคนที่มีชื่อเสียงถ้าตัวคุณเองเป็นคนที่มีหน้าที่การงานดีมีความ ถ้าเขารู้สึกว่า นะครับคุณเนี่ย ไว้วางใจได้ นะครับเขาก็จะมอบหมายหน้าที่การงานหัวหน้างานก็จะมอบหมายหน้าที่การงานอะไรต่างๆนะครับให้คุณนะครับรับผิดชอบถ้าเป็นเรื่องของความรักถ้าผู้หญิงก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยคุณผู้หญิงผู้ชายเนาะเขามีรู้สึกว่ามีความมั่นคงมีอนาคตเขาอาจจะรับรักคุณนะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีอะไรเลย นะเป็นแค่แบบ เขาเรียกว่าก็ ดูแลตัวเองยังไม่ได้อันนี้ก็ ถือว่าอาจจะลำบากนิดนึงนะอาจจะลำบากนิดนึงนะครับนะท่านใดมีโอกาสก็สวดมนต์นะครับไหว้พญาครุฑนิดนึงนะครับนะเห็นไหมขี่ครุฑอยู่ พระอาทิตย์ขี่ครุฑขี่สิงห์อันนี้ขี่สิงห์นะครับพระอาทิตย์เนี่ยก็เป็นทั้งได้ทั้งสิงห์แล้วก็เป็นพญาครุฑนะถ้าเกิดท่านใดสะดวก ไหว้สิงห์ก็บูชาสิงห์ถ้าท่านใด ไหว้พญาครุฑก็ไหว้พญาครุฑนะแต่ถ้าเกิดไม่มีทั้งสิงห์พญาครุฑก็นะครับคาถาพระอาทิตย์นะครับก็ลองสวดดูเอาแบบ ฉบับสั้นๆก็ได้6จบนะครับท่องไปเลยนะครับก็จะทำให้คุณเองเนี่ยยิ่งเสริมให้เจริญก้าวหน้านะครับเรื่องงานเรื่องความรัก นะนะครับต่อไป เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะฮะเรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดหนึ่งนะ ดาวพระศุกร์ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนปัญหาอุปสรรคในราศีพฤษภเราจะเรียกว่าภพอริเนาะอริก็แปลว่าอุปสรรค อริก็แปลว่าหนี้สินก็อุณหใจเนาะอีกภพเรือนหนึ่งเป็นเรือนดีนะฮะมาจากภพลาภผล รายได้การเงินเงินทองเราจะเรียกว่าลาภะเนาะนะครับก็ดาวพระศุกร์นะฮะก็จะอยู่ในราศีมีนนะครับวันที่2ถึงวันที่26เนาะส่วนไปอยู่ในราศีเมษก็27ถึง30นะเดี๋ยวเราอ่านในช่วงของต้นอยู่ในราศีมีนเพราะว่ากินระยะเวลาเยอะกว่าลาภะไปพันธุนะครับก็จะเป็นช่วงที่มีโอกาสนะครับโชคดีเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์นะครับโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานอะไรต่างๆนะครับได้รับโอกาสนะฮะคำว่าลาภผลเนี่ยเกิดจากญาติพี่น้องเกิดจากหลักทรัพย์เจออะไรเงี้ยจะซื้อจะขายจะทำอะไรเงี้ยมันมีโอกาสที่จะสำเร็จก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีเนาะและดาวพระศุกร์นะครับตำแหน่งนี้อยู่ในตำแหน่งที่สูงสุดเราเรียกว่าตำแหน่งมหาอุดอันนี้ให้คุณอยู่แล้วอันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับชาวราศีธนูว่าเอ้ยช่วงนี้ทำไมรู้สึกว่ามีโอกาสโชคดีเรื่องหน้าที่การงานเรื่องของการเก็งกำไร นะครับเรื่องของได้ที่ได้ทางหรือเป็นนายหน้าหรือ มีคนมาให้เราไปช่วยขายของนู่นอย่างนี้อย่างนั้นอันนี้โอกาสต่างๆเข้ามาถือว่าโชคดีนะแต่ถ้าเกิดท่านใดมีดาวพระศุกร์เป็นกาลกินีนี่ยุ่งหน่อย เพราะดาวเจ้าเรือนอริจะมาเลย นะอริพันธุเนี่ยอันนี้ต้องย้ำนะทั้งอริพันธุทั้งวินาศพันธุเนี่ยระวังเรื่องสุขภาพ นะครับของคนที่บ้านนิดนึงนะอาจจะยุ่งวุ่นอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับหรืออาจจะให้เราต้องไปช่วยเหลือทำนู่นทำนี่นะครับถ้าเป็นกาลกินีจะยุ่งนิดนึงนะครับอาจจะมีปัญหานะครับต่างๆให้เราต้องเข้าไปคอยแก้ไขต้องให้ เราไปช่วยออกหน้าอะไรประมาณนี้นะอันนี้ก็มีปัญหาพอสมควรนะครับก็ถือว่า ยุ่งยุ่งวุ่นเหมือนกันถ้ามีดาวศุกร์เป็นกาลกินีเนาะนะแต่ถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีที่บอกได้เลยว่าปังปุริเยเปปุริยังกันเลยทีเดียวอ่ะนะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่ นะครับ ที่ดูนะว่าจะช่วยเสริมเรื่องอะไรก็ นะครับในมุมดีเนาะในมุมดีเนี่ยเขาเรียกว่าไพ่สนิทสนมไพ่ซื้อใจไพ่ได้ใจไพ่แบบทำไม่หวังผลอะไรประมาณนี้นะครับก็จะส่งผลดีให้เรานะครับในตอนนี้หรือไม่ก็ในอนาคตเนาะแล้วผลวิ่งเข้าอยู่ในเรือนของพันธุเนี่ยนะครับติดต่อจะเจรจาเนี่ยมันจะง่ายนะครับมันจะเป็นรู้สึกว่ามันเป็นกันเองมีน้ำใจอะไรต่างๆให้กันนะเพราะเราดูเนี่ยไพ่เนี้ย นะครับอันนี้เขาเรียกว่าต่างเผ่าพันธุ์เนาะนะครับเผ่าพันธุ์มนุษย์นะครับเผ่าพันธุ์สัตว์เดรัจฉานนะแต่ก็นะครับมีความปรารถนาดีให้กันลักษณะประมาณนี้ก็เหมือนกันคนไม่รู้จักกันคนไม่อะไรกัน นะครับเขาก็ยังมีความปรารถนาดีหรือบางคนเนี่ยมีครูบาอาจารย์มีเทวดาประจำตัวเนี่ยก็จะช่วยเหลือให้เราเองเนี่ยมีโชคมีลาภมีโอกาสที่จะได้หลักทรัพย์มีการดลจิตดลใจอะไรต่างๆเนาะให้เราเองประสบผลสำเร็จอันนี้ถือว่าดีนะถือว่าดีนะครับนะแต่ถ้าเกิดในมุมเสียเอาละอริพันธุเนี่ยแล้วได้ไพ่ใบนี้เนี่ย มันบางครั้ง มันตัดไม่ได้อะตัดไม่ได้หมายถึงว่าเขาลำบากเดือดร้อนเนี่ยแล้วเขาไม่มีใครเนี่ยสุดท้ายเราก็ต้องช่วยนะอันนี้ก็การช่วยเหลือคนถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแหละเราก็ต้องดูกำลังเราด้วยแหละถ้าเราช่วยได้ก็ช่วยถ้าช่วยไม่ได้ก็อาจจะให้เป็นลักษณะของคำปรึกษานะบางทีเราไม่ได้มีเรื่องเงินเรื่องทองให้ไงให้เป็นคำปรึกษาก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ โหราศาสตร์นะครับว่าจะช่วยเรื่องอะไรนะครับได้ไพ่อังคารเนาะ นะครับไพ่อังคารเป็นไพ่กล้าเนาะนั่นก็หมายความว่าคุณต้องกล้าพูด นะครับถ้าเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์และกล้าตกลงกล้าเจรจากล้า ติดต่อในหน้าคนนู้นติดต่อคนขายนะครับต้องกล้าพูดอ่ะจะมาแบบเฮ้ยเกรงใจอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าการที่เราได้ไพ่พระอังคารเนี่ยเป็นไพ่ขยันอยู่แล้ว คำว่าขยันเนี่ยต้องขยันทำบางสิ่งบางอย่างให้ตัวเองเจริญก้าวหน้าเนาะนะครับเราจะทำอะไรเราต้องกล้าเข้าหากล้าพูดกล้าเจรจา นะถ้าเป็นเกี่ยวเรื่องของการงานก็ต้องกล้าคุยนะครับกับหัวหน้าทำนู้นทำนี้นะถ้าเป็นในเรื่องของอะไรก็แล้วแต่คุณต้องมีความกล้าหาญละกันนะไพ่มาเสริมประมาณนี้เนาะเอาละนะครับก็ท่านใด นะครับมีโอกาสก็หาโอกาสนะครับทำบุญนะปล่อยปลาหน้าเขียงอย่างนี้ได้นะครับหรือบริจาคเครื่องไม้เครื่องมือแพทย์โรงพยาบาลสงฆ์นะทำบุญลงศพอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็บอกหน่อยนะครับขอให้สิ่งที่ลูกปรารถนาประสบผลสำเร็จ ขอให้มีหลักทรัพย์มีบ้านมีรถมีหน้าที่การงานตำแหน่งอะไรก็ขอไปนะครับนะก็จะช่วยได้นะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูดาวพระเสาร์กันนิดนึงดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับแน่นอนครับดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวราศีธนูไปอยู่ในราศีกุมนั่นก็หมายว่าการเงินการทองของคุณนะครับจะประสบผลสำเร็จจากการ connection การติดต่อกันเข้าหาอยู่เฉยๆไม่ได้นะต้องเข้าหานะครับทำให้เขารู้ว่าเราทำอะไรเราค้าอะไรเราขายอะไรเราก็จะประสบผลสำเร็จอันนี้ก็ไม่เสียหายอะไรนะครับก็ถือว่าดีนะเดี๋ยวเรามาดูไพ่นะครับ เทพฮินดูจะบอกว่าไงนะครับไพ่นารัตมุนีนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ เปิดประสบการณ์นะเดินทางรอบโลกนะอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เป็นกระแสอยู่ในช่วงนี้ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เนาะเราก็เรียนรู้นะครับว่างานเราระบบงานสามารถที่จะขยายไปให้เอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกันได้ไหมนะครับถ้าเอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกันได้คุณก็ดำเนินการไม่ใช่ว่าเราค้าขายตรงนี้อยู่แล้วเราก็จะบล็อกแค่นี้ฉันจะไม่ไปฉันจะไม่ขยับขยายฉันจะไม่อะไรแล้วอันนี้ไม่ได้เราต้องตามโลกให้ทันนะเราก็ต้องดูว่าสินค้าเราเป็นอย่างนี้นะ มันเชื่อมโยงกับ สินค้าแบบไหนที่มันเอื้อประโยชน์ต่อกันให้คุณก็เหมือนกับเรียนรู้เทคโนโลยีเรียนรู้โอกาสต่างๆแหละการที่ได้ไพ่นารัตมุนีเนี่ยนะครับท่านเดินทางรอบจักรวาลนะไม่ได้แค่รอบโลกอย่างเดียวนะนั่นหมายถึงว่าเปิดโอกาสเปิดโลกทัศน์ของตัวเองนั่นแหละนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่โหราศาสตร์นะจะเสริมเรื่องนี้ยังไง นะครับก็ได้ไพ่ดีอีกแล้วนะครับได้คู่ธาตุดินนะฮะก็คือดาวพระจันทร์กับดาว นะครับพระพฤหัสพระจันทร์เป็นลูกเนาะพระพฤหัสก็เป็นฤาษีเป็นพ่อนะครับว่าคู่นี้ก็ถือว่า นะครับเป็นคู่แห่งความมั่นคงนะครับคู่ธาตุดินนะก็ส่งผลนะครับให้เราเองสามารถที่จะเจริญก้าวหน้าเติบโตได้ในอนาคตถ้าเกิดคุณเองนะครับมีการเรียนรู้เทคโนโลยีมีการเปิดโอกาสให้กับตัวเองมีการเปิดโอกาสให้กับสินค้าตัวเองนะครับได้ไป อะไรอ่ะให้มันประสานประโยชน์กันอ่ะเรามีสินค้าอย่างนี้ใช่ไหม สินค้าอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งมันเอื้อกันไหมไม่ได้ขัดกันอย่างเงี้ยเราก็นะครับลองดูนะครับก็จะทำให้เราเองเนี่ยประสบผลสำเร็จนะครับได้เป็นอย่างดีนะครับนะก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าเป็นไพ่ที่ดี ใบหนึ่งเลยนะครับนะก็นะครับท่านใดมีโอกาสสวดมนต์ไหว้พระนะครับก็อะไรที่มันเกี่ยวคนหมู่มากเกี่ยวกับสังคมเนี่ยนะมันต้องมีเมตตามหานิยมกันหน่อยนะก็มีโอกาสท่องคาถานะครับสาริกาลิ้นทองนะครับพูดไปคนก็จะเชื่อนะครับมันไม่มีอะไรจะดีเท่ากับเสน่ห์และเมตตาและนะครับ นะก็ต้องบอกว่านะครับ ลองดูนะครับนะสวดคาถานะครับ สาริกาลิ้นทองนะครับจะติดต่อจะเจรจาอะไรก็มีโอกาสสำเร็จสูง เอาละต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูพระราหูพระราหูเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนสหชะที่แปลว่าสังคมคนสนิทคนใกล้ชิดคนหมู่มากเนาะก็อยู่ในเรือนพันธุก็ถือว่าดีนะครับนะเนี่ยเขาเรียกสหชะพันธุพันธุก็แปลว่าบ้านรถที่ดินหลักทรัพย์ คนในบ้านนะครับความสนิทสนมต่างๆก็คำว่าสหชะพันธุก็แปลได้ว่าเราเองนะสนิทสนมกับคนได้ง่ายเข้ากับผู้หลักผู้ใหญ่ได้ดีเข้ากับหัวหน้างานเข้ากับที่บ้านนะมีการเข้าหามีการคุยมีการเจรจาอะไรก็ว่ากันไปอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าหาอะไรก็ ทำให้เราประสบผลสำเร็จได้โดยง่ายอันนี้ก็ถือว่าดีนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่ นะครับ จะบอกว่าไงนะครับไพ่อินทาเนาะไพ่อินทานี่เป็นไพ่ที่ต้องบอกว่าเป็นไพ่แห่งความรวดเร็วเนาะ รวดเร็วว่องไวคิดไวทำไวนะครับนะไม่ปล่อยโอกาสนะนั่นหมายถึงว่าการที่ตัวเราเอง นะครับจะ เรียนรู้หรือรู้จักใครหรืออะไรประมาณนี้นะครับเราก็จะเป็นลักษณะการให้ใจไปก่อนเนาะการให้ใจไปก่อนก็คืออาจจะมีมิตรไมตรีที่ดีนะครับนะ แต่ทีนี้เนี่ย หลังจากที่เรารู้จักกันแล้วอะไรกันแล้วเนี่ย นะครับ ก็ต้องมี limit นิดนึงนะครับบางคนอาจจะมีการตั้งงบนะครับในการรู้จักคนเช่นรู้จักสร้างความประทับใจเลี้ยง1โต๊ะเลี้ยง2โต๊ะอะไรเงี้ยบางคนเขานิสัยเขาเป็นอย่างนี้นะครับนะเป็นผู้ให้ก่อน แล้วก็ดูผลลัพธ์ที่มันเป็นยังไง ถ้าคนที่เราให้ปุ๊บเขาตอบรับเขามีการเลี้ยงกลับเลี้ยงคืออันนี้คบได้นะแต่ถ้าเกิดคนไหนนิ่งเงียบกริบอันนี้คุณก็ไม่ต้องไปทำธุรกิจธุรกรรมการค้าอะไรด้วยแล้วนะอันนี้เป็น เขาเรียกรับอย่างเดียวอย่างนี้ไม่ไหวนะอาจจะ เต็มที่ประมาณ3ครั้ง นะจะเลี้ยงใครหรืออะไรก็แล้วแต่เลี้ยงได้3ครั้ง ถ้าเกิน3ครั้งแล้วเขาไม่เลี้ยงกลับอันนี้ก็เลิกคบได้เลยนะครับไม่มีประโยชน์ที่ <laughs> จะคบแล้ว <laughs> นะเอาอย่างเดียวเลย <laughs> นะอ่ะนะครับก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีไพ่แห่งความรวยแล้วเรามาดูไพ่โหราศาสตร์หน่อยนะครับนะได้ไพ่นะครับพุธราหูนะเขาว่าพุธราหูนี่คือคำพูดที่มันถูกใจอ่ะแต่ว่า อาจจะไม่จริงใจนะคุณอาจจะได้รับคำที่มันลื่นหู แต่ว่าไม่ได้มีความจริงใจนะครับคุณจะได้รับคำพูดที่ออกแนวยอนะครับ ออกแนวแบบทำให้คุณสบายใจนะขอให้คุณตระหนักไว้เถอะว่า คนที่พูดแต่ข้อดีของคุณไม่พูดข้อเสียเนี่ย นะครับอันเนี้ยมันก็เหมือนกับ เขาเรียกว่าไงอะต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างต้องพิจารณาให้ดีนะคนที่เป็นลักษณะประมาณนี้เจอคนประเภทนี้นะพูดแล้วก็ชมอย่างเดียว ไม่ติไม่อะไรเลยชมอย่างเดียวถึงแม้เราผิดก็ชมอย่างเดียวอะไร อันนี้เราระมัดระวังไว้หน่อยนะครับคุณอาจจะยุ่งวุ่นวุ่นนะครับนะก็ระมัดระวังในเรื่องของความหูเบานิดนึงแล้วกันนะปัญหาต่างๆอะไรเข้ามานะก็ให้ระมัดระวังฝึกสติไว้หน่อยนะครับนะเอาละนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมนะครับหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขรวยๆเฮงๆปังๆนะครับผมเกตุ9ฮินดูทารอทสวัสดีครั ครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ